ตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นการหา ในเรื่องของความดันผสมนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนจำสูตรไม่ได้เรามาทบทวนกันนะครับ ความดัน ผสมนะครับ คูณกับ ปริมาตรรวมนะครับ หาได้จาก การเอา พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวกกับ พี สอง วี สอง นะครับ นี่คือสูตร ซึ่งสูตรนี้นะครับมาจากกฎอนุรักษ์พลังงาน ทีนี้ข้อ แปด นี้เขาบอกว่าจงหาความดันนะครับ หลังจากเปิดวาล์ว ความดันหลังจากเปิดวาล์ว ดูในรูปนะครับ รูปนั้นมีแก๊สอยู่ทั้งหมด สอง ถัง ถังที่หนึ่งนะครับ จะมีความดันเท่ากับ สอง เอ ที เอ็ม และก็มีปริมาตรเท่ากับ สาม ลูกบาศก์เมตร ส่วนถังที่สองนะครับ จะมีความดันอยู่ที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม และปริมาตร สอง ลูกบาศก์เมตร โดยแก๊สถังที่หนึ่งกับแก๊สถังที่สองนั้นคั่นกันด้วยวาล์วนะครับ ก็คือเป็นก๊อกนะเหมือนก๊อกน้ำที่ปิดกั้นแก๊สสองถังนี้ไว้นะครับ จากนั้นเขาให้เปิด ก๊อกออกนะครับ ก็คือเปิดวาล์วออก แก๊สมันก็จะไหลนะครับ โดยการไหลของแก๊สนั้นมันก็จะไหลจาก บริเวณที่มีความดันสูงนะครับ ไปยังบริเวณที่มีความดันที่ต่ำกว่า หรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดเปิดวาล์วปุ๊บนะครับ ปริมาตรสองส่วนนี้จะเชื่อมกัน ก็กลายเป็นปริมาตรชิ้นเดียว นะครับ คือตอนแรกอ่ะมันแบ่ง มันแบ่งเป็นสองชิ้น เมื่อเปิดวาล์วปุ๊บนะครับ มันเชื่อมต่อกัน ชิ้นนี้นะครับจะกลายเป็นปริมาตรรวม นะครับ เป็นปริมาตรรวมนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้นะครับเราสามารถหาปริมาตรรวมได้นะครับ จากการอ่านโจทย์ ปริมาตรรวมนะครับ ก็จะเท่ากับปริมาตรของ ถังที่หนึ่งนะครับ บวกกับปริมาตรของ ถังที่สอง ซึ่งปริมาตรของถังที่หนึ่งมีค่าเท่ากับสามลูกบาศก์เมตร บวกถังที่สองก็คือสองลูกบาศก์เมตร รวมกันก็จะได้ทั้งหมด ห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ เป็นปริมาตรรวมที่เราจะใช้ในข้อนี้ ทีนี้สิ่งที่เขาให้หาคือความดันนะครับ เป็นความดันที่เกิดขึ้นหลังเปิดวาล์ว ก็คือเป็นความดัน ผสมนั่นเอง ทีนี้ความดันเนี่ยมันไม่สามารถเอามาบวกกันได้นะครับ เราก็เลยต้องใช้สูตร อ่ะ แล้วก็ยกสูตรของเรามาใช้เลยนะครับ ก็คือ ความดันผสมนะครับ มีคูณกับ ปริมาตรรวมนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ความดัน พี หนึ่ง คูณกับปริมาตร วี หนึ่ง บวกกับ พี สอง คูณ วี สอง อ่ะแล้วก็ แทนค่าได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูขอเขียนสมการใหม่ ความดันผสม คูณกับปริมาตรรวมนะครับ มีค่าเท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก พี สอง วี สอง อ่ะแล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ ความดันผสมไม่ทราบติดไว้ ปริมาตรรวมนะครับ ห้า ลูกบาศก์เมตร มีค่าเท่ากับ ความดันนะครับ ความดันในถังที่หนึ่ง สอง เอ ที เอ็ม นะครับ สอง เอ ที เอ็ม ก็ คูณกับปริมาตรนะครับ สาม ลูกบาศก์ เมตร บวกกับ ความดันนะครับ ในถังที่สอง หนึ่ง เอ ที เอ็ม ปริมาตร สอง ลูกบาศก์เมตร อันที่ครูเขียนหน่วยเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ หน่วยมันจะเหลือเป็นหน่วยอะไรเราจะได้ทราบนะครับ ครูเลยต้องเขียนหน่วยไว้ด้วย อ่ะทีนี้ ห้า นะครับ ห้า มันคูณอยู่กับความดันผสมแล้วก็ย้ายมานะครับ เราจะได้ความดันผสมมีค่าเท่ากับ สอง เอ ที เอ็ม นะครับ คูณกับ สาม ลูกบาศก์เมตร ก็ได้ หก เอ ที เอ็ม ลูกบาศก์เมตร บวกกับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณกับ สอง ลูกบาศก์เมตร ก็ได้ สอง เอ ที เอ็ม ลูกบาศก์เมตร ทั้งหมดนี้นะครับ หารด้วย ห้า ลูกบาศก์เมตร หารด้วย ห้า ลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตรเป็นหน่วยเดียวกันก็หารกันไปเลยนะครับ ดังนั้นแล้วข้อนี้ ความดันผสมนะครับ จะได้หน่วยเป็น เอ ที เอ็ม นักเรียนก็คำนวณตัวเลขนะครับ คำนวณตัวเลขไป หกบวกสองได้แปด แปดส่วนห้านะครับ แปดส่วนห้าได้เท่าไหร่ แปดหารห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเป็นห้านะครับ เหลือสาม ใส่จุดเติมศูนย์ ใส่จุดเติมศูนย์ให้เลขสามนะครับ ห้าเท่าไหร่ได้ สามสิบ ห้าหก สามสิบ ดังนั้นแล้วความดันผสมนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก หน่วยเป็น เอ ที เอ็ม นั่นเอง เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวอย่างที่ เก้า ในหน้า สามสิบแปด นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดผสมแก๊สฮีเลียม สาม ลูกบาศก์เมตร ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม เข้ากับแก๊สอาร์กอน สอง ลูกบาศก์เมตร ความดัน สาม เอ ที เอ็ม นะครับ ความดันของแก๊สผสมในถัง มีปริมาตร ห้า ลูกบาศก์เมตร ความดันของแก๊สในถัง ห้า ลูกบาศก์เมตร จะมีกี่บรรยากาศ แปลว่าเมื่อผสมกันแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อผสมกันแล้วปริมาตรจะได้เท่ากับ ห้า ลูกบาศก์เมตร ถามว่าเมื่อผสมแล้วจะมีความดันเท่าไหร่ ก็แปลว่าหาความดันผสมนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ความดันผสม คูณกับปริมาตรรวมนะครับ มีค่าเท่ากับปริมาตรของแก๊สฮีเลียมนะครับ คูณกับความดันของแก๊สฮีเลียม ก็ให้เป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วกัน บวกกับนะครับ ความดันของแก๊สอาร์กอนนะครับ คูณกับความคูณกับปริมาตรของแก๊สอาร์กอน ให้เป็น พี สอง วี สอง อ่ะแล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ ความดันผสมนะครับ ไม่ทราบโจทย์ให้หา ปริมาตรรวมนะครับ ห้า ลูกบาศก์เมตร มีค่าเท่ากับความดันของแก๊สฮีเลียมนะครับ หนึ่ง บรรยากาศก็คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณกับปริมาตรของแก๊สฮีเลียม สาม ลูกบาศก์เมตร บวกกับความดันของแก๊สอาร์กอน สาม เอ ที เอ็ม คูณกับปริมาตรของแก๊สอาร์กอน สอง ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ย้าย ห้า ลูกบาศก์เมตรเนี่ยไปหารนะครับ อ่า ได้เท่าไหร่ครูจะให้นักเรียนลองคำนวณเอง อ่า นักเรียนน่าจะคำนวณเสร็จแล้วนะครับ มาตัดหน่วยกันก่อน หน่วยที่เหมือนกันก็คือหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็หารเข้าไปเลยทั้งสองฝั่ง ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบนะครับในการหาความดันผสมในข้อนี้ ความดันจะมีหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม นะครับ หนึ่งคูณสามได้สามนะครับ สามคูณสองเป็นหก ดังนั้นสามบวกหกก็ได้ เท่าไหร่เอ่ย สามบวกได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เก้านะครับ ได้เก้า ย้ายห้ามาหารนะครับ ก็เป็นเก้าส่วนห้า เก้าส่วนห้าก็คือ หนึ่งจุดแปด เอ ที เอ็ม นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ความดันผสม